โจ๊กเกอร์แป๊ะสายสี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ค่ายเพชรสี่หมื่นครับ
ก็อยู่ที่นู่นนะอย่างช่วงโควิดนี่ได้ไปไหนไหม
ไม่เลยครับได้กลับบ้านประมาณวันสองวันแล้วก็กลับมาซ้อมที่ค่ายเลยครับ
อ๋อก็คืออยู่ที่บ้านนั่นแหละแต่เราก็ขยับร่างกายตลอด
ครับ ครับ
คือไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ
ก็คือเราก็ซ้อมรอคือรายการนี้มันขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราก็แบบขยับร่างกายตลอดใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วเราก็เข้าค่ายนี่ ประมาณ สองสามอาทิตย์ได้
ครับ
อืมก็คือฟิตในเต็มที่เลย
ครับ
อืมแล้วอย่างตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบเจ็ดครับเพิ่ง
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบหกสิบเอ็ดได้ครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับนพเดช
ครับ
เคยเจอกันไหม
เคยเจอกันมาแล้ว
กี่ครั้งแล้ว
หนึ่งครั้งครับ
เป็นไง
ก็ชนะที่รังสิตมาครับ
อ๋อชนะเขามาตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบหกเหมือนกันครับ
ก็เวทนี้เลยอืมวันนั้นชนะเขาไงขาดเลยหรือว่าเบียดเบียดกัน
ครับ เบียดเบียดกันครับ
อืมแล้วมากินปลายๆ
ครับ
อืมแล้ววันนี้เขามวยสไตล์อะไรนะ
เขาก็ฝีมือครับมวยเข่าอยู่
อืม แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ดูดูในทีแล้วก็ต่อยตามที่ซ้อมมาครับ
อืมก็คือค่อยๆไปเรื่อยเนาะเพราะมันหยุดไปหลายเดือนด้วย
ก็ค่อยไป ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องค่อยๆไปเรื่อยไปเร่งเร็วไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมอ้าวเราเป็นคนจังเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมาเลย
ห้าสิบหกสิบไฟต์ได้ครับ
ตั้งแต่ต่อยมาเนาะ
ครับ
อืมล่าสุดนี่เราก็คือที่ต่อยไว้ล่าสุดก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้กี่ไฟต์ตอนนั้น
ก่อนก็ ก่อนปิดโควิดก็ต่อยไว้ไฟต์สองไฟต์ได้ครับ
ไฟต์สองไฟต์เป็นไง
ชนะ
ชนะหนึ่ง
ชนะหนึ่งชนะสองแพ้หนึ่งครับ
อ๋อชนะสามไฟต์ชนะสองแพ้แพ้หนึ่งแต่ก็ไม่มีปัญหานะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็วันนี้ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะชกมวยออกมาดีที่สุดครับ
ให้เต็มที่นะ
ครับ
เราไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณสี่กิโลนิดๆครับ
กี่กิโลเมื่อกี้สอบแล้วเกินอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามขีดกว่าครับ
ก็ประมาณจุดหก
สี่ ครับ
จุดหกได้เนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับผมครับ
ครับ